戦闘準備、急いでください。今までのモビルスーツとは違います。機動戦士 Gundam: Battle Operation 2。
โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Anime-HIME เราก็มาอยู่กับเกม Gundam Battle Operation 2 ในครั้งนี้ก็จะอยู่กับคลิป Data ของ Gundam Mark V นะครับผมหรือว่า Gundam Mark 5 นั่นเอง Gundam Mark V เนี่ยจะเป็น mobile suit รุ่น prototype นะครับผมย้ำว่า prototype นะครับผม โดยจะเป็น mobile suit prototype ที่ได้ข้อมูลมาจากตัวของไซโค Gundam นั่นเองครับผมไซโค Gundam Mark 1นะครับผมซึ่งก็จะเอาข้อมูลของไซโค Gundam มาพัฒนาต่อให้กลายเป็นตัวของ Mark V นั่นเอง แต่ว่าไม่ได้เอาโครงมานะ ขนาดของ mobile suit เนี่ยก็จะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารก็ประมาณ mobile suit ธรรมดาแค่สูงกว่านิดหน่อยหนึ่งนะครับผม โดยตัวของ Mark V เนี่ยจุดเด่นของมันก็คือ Quasi Psycho Mill ครับผมหรือว่า Psycho Mill Gate นั่นเอง ซึ่งทำให้นักบินธรรมดาที่ไม่ใช่ Newtype เนี่ยสามารถใช้ funnel ได้นะครับผม funnel ก็คือตัวของ Incom นั่นเองครับผมMark V จะมี Incom และจุดเด่นอีกหนึ่งจุดก็คือความเร็วสูงครับผมความเร็วมันสูงมากเลยนะครับผมตัวนี้เนี่ยเหมาะกับการเข้าบวกด้วยความเร็วสูงเข้าเร็วออกเร็วนะครับผมเหมาะมากเลย ซึ่งในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยตัวละครหลักของเรานะครับผมก็คือตัวของทางทีทานนะครับผมก็คือนักขับที่ชื่อว่า Brave Coast เขาได้ใช้ Gundam Mark V เข้าต่อสู้กับแฟสนะครับผมแฟส3เครื่องครับผมป้อมปราการ3ตัวเว้ยป้อมปราการเคลื่อนที่3ตัวเขาสามารถเข้าโจมตีแฟสได้ภายในระยะเวลาไม่กี่วินาทีครับผมแฟสทั้ง3เครื่องตายหมดเกลี้ยงเลย ซึ่งถือว่าโชว์ประสิทธิภาพของความเร็วของ Gundam Mark V ได้อย่างดีครับผม ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเรียกว่าโคตรเก่งเลยอ่ะแม่งกำจัดแฟสได้นะเว้ยนั่นคือในเนื้อเรื่องนะส่วนในเกมเนี่ย Mark V เข้าแฟสลำบากมากนะครับผมเข้าลำบากมากเลยขามึงหักก่อน ซึ่งถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นจริงๆใส่ขานะครับผมMark V ใส่ขาไปเลยก็โอเคต่อเลยดีกว่าหลังจากที่ตัวของ Brave Code เนี่ยได้กำจัดแฟส3เครื่องไปนะครับผมเขาได้เข้าต่อสู้กับ EXS Gundam หรือว่าพระเอกของตัวเนื้อเรื่องนั่นเองครับผมซึ่งชนะพระเอกด้วย ชนะของ EXS ด้วยนะครับผมเราจะเห็นว่าถ้าเราเล่นเกมเนี่ย status ของ EXS เนี่ยจะบางดาบมากคือโดนดาบที่คือมึงมีสิทธิ์ตายได้เลย EXS จะบางดาบครับผมเพราะว่าในตัวเนื้อเรื่องเนี่ย Mark V เขาสู้ EXS ได้ไงสู้ดาบได้แต่ว่าก็จะไปแพ้เรื่องระยะไกลนะครับผม EXS ระยะไกลดีกว่านั่นเองในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยถึงแม้ว่าจะชนะพระเอกได้แต่ว่า Mark V ไปแพ้นางเอกนะครับผมก็คืออลิสนั่นเองอลิสเนี่ยได้เข้าควบคุม EXS แทนตัวของพระเอกนะครับผมแล้วก็กำจัด Brave ไปนั่นเองแต่ว่า Mark V เนี่ยเป็น prototype ถูกสร้างขึ้นมา3เครื่องด้วยกันโดยเครื่องแรกก็คือถูกส่งให้กับ Brave นะครับผมนักบินทีทานนั้นได้เป็นคนใช้งานส่วนเครื่องที่2กับเครื่องที่3นั้นถูกส่งให้ทางสหพันธ์นะครับผมเป็นคนใช้งานโดยเครื่องที่2เนี่ยคนที่ขับก็คืออามูโร่นั่นเองครับผมถูกส่งให้อามูโร่ในปี UC 88นั่นเองครับผมในตัวของเนื้อเรื่องเนี่ยเราจะเห็นว่าปี UC 88เนี่ยเราไม่เห็นอามูโร่เลยอามูโร่ไปไหนวะก็มีความเป็นไปได้ว่าอามูโร่นั้นขับ Mark V อยู่นั่นเองครับผมแต่ว่าไม่ได้มีการพูดถึงในตัวเนื้อเรื่องซึ่งในตัวเนื้อเรื่องเนี่ยเราไม่ได้เห็นอามูโร่เลยใช่ไหมในภาคเซต้าว่าขับ Mark V เห็นแค่มีการพูดถึงอย่างเดียวโดยนักบินไฮยาโตะนี่แหละเป็นคนพูดถึงอามูโร่นะครับผมว่าอามูโร่เนี่ยถูกส่งไปต่อสู้กับนิโอซิออนอยู่ในปี UC 88 นั่นเองครับผมแปลว่าอามูโร่น่าจะได้ขับ Mark Five ในตอนนั้นนะครับผม ซึ่ง Gundam Mark Five ของอามูโร่เนี่ยเป็นตัวสีขาวนะครับผมซึ่งเดี๋ยวถ้ามีโอกาสอาจจะได้มาเล่นกันแต่ว่าก็จะมีจุดย้อนแย้งอยู่เหมือนกันนะครับผมก็คือว่าในข้อมูลประวัติของ Mark Five เรื่องข้อมูลการพัฒนาเนี่ยได้มีการบอกว่าส่งให้อามูโร่ก็จริงแต่ไม่รู้ว่าอามูโร่ใช้จริงหรือเปล่าครับผมก็คือว่าเอ้ยสหพันธ์อ่ะกูส่งให้อามูโร่แล้วนะแต่ไม่รู้ว่ามันใช้หรือเปล่าคือเราไม่รู้เลยว่าปี UC 88 เนี่ยอามูโร่ได้ขับ Mark Five จริงหรือเปล่ารู้แค่ว่าสหพันธ์ส่งให้แล้วแล้วก็เป็นเครื่องสีขาวนะครับผมแต่ว่ากองทัพสหพันธ์เนี่ยกลับมี Mark Five เครื่องสีดำอยู่ด้วยครับผมเครื่องสีดำอยู่ด้วย แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเครื่องสีดำนั่นน่ะเป็นเครื่องที่สหพันธ์เอาไปเปลี่ยนสีเป็นสีขาวให้อามูโร่ขับหรือเปล่าหรือว่าเป็นสีดำของอีกเครื่องหนึ่งไปเลยก็คือเครื่องที่3ครับผมถ้าเกิดว่า Gundam Mark Five เครื่องที่3เนี่ยเป็นสีดำจริงๆนะครับผมเครื่องสีดำเนี่ยมันจะถูกขโมยไปโดยกองทัพซีออนนั่นเองโดยกองทัพซีออนเนี่ยขโมยไปแล้วไปเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวนะครับผม แต่มันก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ดีปัญหาคือเครื่องที่2ของอามูโร่อามูโร่ขับจริงหรือเปล่าต่างหากครับผมไม่มีการพูดถึงในส่วนนี้แต่ว่ามีความเป็นไปได้ว่าอามูโร่ไม่ได้ขับ Mark Five ครับผมประมาณว่าสหพันธ์ส่งให้แต่ไม่ขับ ไม่ขับเพราะว่ามันจะมีการส่ง Gundam Mark Five นะครับผมเครื่องหนึ่งไปที่สถาบันอากุสตานิวไทโดยส่งไปเนี่ยให้ไปพัฒนาต่อนั่นเองครับผมโดยจะพัฒนาต่อให้กลายเป็นหุ่นโดเวนวูฟนั่นเองเอาฮากันดั้มเสือกพัฒนากลายเป็น mobile suit ธรรมดาซะอย่างนั้นก็อย่างว่าแหละมันเป็นแค่ของ prototype นะครับผม prototype ของทีทานซะด้วยทีทานเนี่ยเป็นคนสั่งให้ทางสหพันธ์นั้นเป็นคนทำ Gundam Mark Five ขึ้นมานะครับผมก็คือกันดั้มตัวนี้อยู่ในโปรเจกต์ของทีทานนั่นเองและทีทานแม่งชอบทำหุ่นแบบว่า คือหุ่นมันก็ดีนะแบบว่าสเปคอะดีนะแต่ว่าตัวมันบางตลอดเลยตัวบางตลอดเลยนะครับผมส่วนใหญ่จะมีดีด้านความเร็วอย่างเดียวอย่างเช่น Gundam Mark II เป็นต้นก็มีดีแค่ความเร็วนะครับผม แหมนั่นคือในเนื้อเรื่องอะนะแต่ในเกมเนี่ย Mark II ดาบก็ดีจะว่าไปไอ้ตัวนี้ดาบก็ดีนี่หว่า <laughs> อาจจะเป็นเรื่องดาบกับความเร็วอะดีแต่ความถึกอาจจะไม่ดีก็ได้นะครับผมความถึกอาจจะไม่ดี โอเคก็หลังจากที่ส่งไปนะครับผมส่งไปให้สถาบันอากุสตาพัฒนาเป็นโดเวนวูฟ Mark Five ก็ไม่ได้ถูกใช้งานอีกเลยนะครับผมเรียกว่าหายหัวไปเลยอามูโร่ใช้จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> นี่ก็เรียกว่าเป็นปัญหาอยู่นะครับผมก็ประวัติของตัว Gundam Mark Five ก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผมนักบินที่ได้เอาไปใช้งานจริงๆ 100% ก็คือเบฟโค้ดนั่นเอง โอเคเราก็พูดเสร็จแล้วเราก็ไปดูตัวเกมกันเลยดีกว่าเนาะรูปแบบของ Mark Five เป็นยังไง Gundam Mark Five เนี่ยอาวุธมันไม่เยอะนะครับผมอาวุธเนี่ยจะมีอยู่แค่นี้เลยซึ่งน้อยมากเอาจริงๆแล้วเนี่ยส่วนตัวแล้วอยากจะให้มันมี missile pod ด้านหลังตามเนื้อเรื่องด้วยนะครับผมแต่ว่าเขาดันถอด missile pod ออกอาวุธก็เลยมีน้อย ซึ่งหุ่นตัวนี้เนี่ยอยู่ลำบากครับผมอยู่ลำบากมากเพราะว่าขามันแตกง่ายมาก ของพี่เนี่ยใส่ขาเวล4บวกเวล2นะครับผมถึงจะเอาอยู่โดยที่ขาไม่แตก
戦いの主役はモビルスーツだから、
ถ้าเกิดว่าใส่แค่ 4 ก็ยังแตกอยู่
まずは操縦をきちんとマスターしてね。
ต้อง 4บวก 2เลย 4บวก 1ก็ยังแตกอยู่นะครับผมตัวนี้จุดอ่อนใหญ่หลวงของมันเลยคือขามันหักง่ายนั่นเองครับผมขาหักง่าย แล้วก็เลือดน้อย ถ้าเกิดว่าจะเล่นจริงเนี่ยใส่ขากับใส่เลือดไปเลยครับผมเรื่อง damage ไม่ต้องเพราะว่าตัวนี้ damage แรงอยู่แล้วนะครับผมจุดเด่นก็ความเร็วสูงความเร็วสูงเลย โล่ด้วยนะครับผมโล่ใหญ่แล้วก็โล่เลือดเยอะ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีคนเล็งโล่เราหรอกนะครับผม แล้วก็ skill พิเศษของมันนะครับผมจะมีเรื่องที่ว่าถ้าโล่แตกโดยปกติแล้วโล่แตกเนี่ยตัวละครจะตันครับผมตันเพราะว่าโล่แตกแต่ว่าตัวนี้เนี่ยถ้าโล่แตกแล้วมันไม่ตันนะครับผมมันเข้าบวกได้เรื่อยๆเลย
モビルスーツには3 つのカテゴリーがあるから、有利な相手と不利な相手を見極めるのが大事。自分の役割が明確になるしね。
ซึ่งก็อยู่ยากอยู่ดีนะครับผมเพราะว่าหุ่นศัตรูที่โจมตีเราเข้าได้เนี่ยมันเยอะมากเลย แต่ว่าในปัจจุบันนะครับผมวันนี้เนี่ยหุ่นใหม่ออกครับผมหุ่นใหม่ออกเป็น ไอ้นี่อะไรนะคิวเวเล่ Mass Product สุ่มได้แล้วนะครับผมพี่สุ่มได้แล้วแต่ว่า ไม่เอามาเล่นรอไปก่อนเพราะว่าพวกหุ่นใหม่เนี่ยมันจะชอบมีคนเอาหุ่นมาดักทางครับผมในครั้งนี้เนี่ย Mark Five จะเป็นตัวที่เราจะเอาไปดักทางนะครับผมถ้าเกิดว่าเจอนะ
強襲型モビルスーツは敵の支援型 をいち早く見つけて倒すことが最大のお仕事だから、機動性や
ถ้าเกิดว่าเจอ
近接戦闘能力を生かした陽動や撹乱も大事なんだよね。
โอเค ก็มาดูกันเลยดีกว่าอาวุธเป็น beam rifle ยิงตันนะครับผมยิงตันแบบกระสุน อันนี้คืออันแรกเลย อันที่2ดาบ beam saber ยาวมากยาวมากระยะหลอกตานะครับผมระยะหลอกตามาก เชื่อไหมว่าฟันระยะนี้โดน โดนนะครับผม melee ดาบอยู่ที่เลเวล3มี balancer ฟันได้2ครั้งนะครับแต่ว่าตอนฟันมันจะไหลระวังด้วยแล้วกันมันเป็น hover นะครับผม
地上でモビルスーツの足が壊れると
<laughs> พุ่งไปดีๆฟันแล้วไหลเนี่ย
まともに移動もできなくなるから、脚部の損傷と負荷には
มันหลอกตาตรงที่มันไหลนี่แหละครับผม
常に気をつけてね。
อย่างที่บอกว่าระยะประมาณนี้โดนนะครับผมโดนนะ
逆に敵の脚部はガンガン狙ってこう。
เห็นไหม ระยะโคตรหลอก <laughs> ดาบยาวและระยะหลอกครับผมนี่ก็เป็นจุดเด่นของมันเหมือนกัน ซึ่งทีมงานเขาไม่แก้เรื่องระยะหลอกอยู่แล้ว ให้เป็นจุดเด่นมันบ้างนะครับผม พุ่งเข้าไปฟาดเลย <laughs> โอเค อาวุธต่อไปเป็น Incom นะครับผม Incom เนี่ยวงจะเล็กแต่ว่าความเร็วในการล็อกสูงมากนะครับผมเป็นตัวที่ล็อก Incom เร็วมากเลย ตัวอื่นๆมันล็อก Incom ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ Funnel จะล็อกช้ากว่า Incom นะครับผม Incom ล็อกเร็วกว่า และบรรดา Incom ทั้งหมดเนี่ยไอ้บ้านนี่ล็อกเร็วสุดเลยนะครับผม ระยะ Incom ก็ไกลด้วย แล้ว Incom เนี่ยมันจะยิงออกไปเป็น2นัดนะครับผม2นัด นัดที่2จะทำตันได้นะครับผมเอาไว้ใช้สำหรับการเข้าบวกนั่นเอง เห็นไหมปล่อยเร็วมากเลย นัดที่2จะทำตันศัตรูนะครับผมก็เอาไว้สามารถสกัด resist ได้ด้วย แล้วก็สามารถสกัดหุ่นที่เป็นหุ่นถึกอย่างเช่นพวกแฟตอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดว่าเจอพวกมี resist เนี่ยปล่อย Incom อัดไปเลยนะครับผมโอเคต่อไป Double Beam Cannon ไอกระบอกนี้เอาไว้ยิงซ้ำนะครับผมเพราะว่ามันยิงตันไม่ได้ ยิงตันศัตรูไม่ได้นะครับผมเอาไว้ยิงซ้ำอย่างเดียวหรือว่าไม่มีอาวุธยิงโอเค รูปแบบการเล่นเลยแล้วกัน ตัวนี้ความเร็วสูงนะครับผมสูงมาก แต่ว่าแดก boost เยอะนะครับ
ASL は
<laughs> ระวังด้วยแล้วกันเรื่อง
操縦を自動補正してくれる便利機能だよ。
boost เนี่ยกินเยอะมากเลย ความเร็วสูงแต่กิน boost เยอะ
威力が低くても
ก็แค่ยิงตันแล้วเข้าไปฟาดเลยก็พอครับผม อย่าลืมนะเรื่องของระยะดาบนะครับผมไม่ต้องเข้าไปใกล้ก็ได้เว้ยแค่ประมาณนี้ก็พอ ประมาณนี้ก็ฟันได้แล้ว ไม่ต้องแบบเข้าไปจูบระยะเผาขนก็ได้ครับผมถ้าเกิดว่าเรายิงตันได้แล้วเข้าได้ประมาณนี้เนี่ยโดนแน่นอน นั่นคือในกรณีที่เจอศัตรูที่ไม่มี resist นะครับผมแล้วเราทำได้เว้ยแล้วมันอาวุธตันเราไม่มีอ่ะทำได้ แต่ถ้าเกิดว่าเจอพวกที่มี resist หรือว่าพวกที่เป็นตัวถึก แล้วเราทำตันมันไม่ได้ระหว่างที่เรายิงไม่ได้เนี่ย ก็คือเรา boost ไปยิงไม่ได้ไง ข้อดีคือต้องใช้ incom นะครับผมเปิดก่อนเลยเนี่ย incom เปิดแล้วพุ่งเลย แล้วรอนัด2พอนัด2มาฟาดเลยครับนัด2มาฟาดเลย มันจะตันพอดีเว้ย <laughs> นั่นก็เป็นอีกหนึ่ง trick นะครับผมซึ่งก็เป็นข้อดี โอเค มาดู combo เต็มไปเลยดีกว่า ก็อย่างที่ว่าแหละ ปล่อย incom ก่อนเลย ถ้าเจอพวกนี้เนี่ย
行動するのも重要。
อย่างที่บอก double beam มันเอาไว้ซ้ำนะครับผมเอาไว้ซ้ำ พอซ้ำได้ก็เปิดดาบแล้วฟันมันจะได้อีกหนึ่งที แต่เมื่อกี้เราช้าไปนิดหนึ่งนะครับผม ลองดูใหม่ก็ได้เมื่อกี้เราช้าไป โอเคปล่อย เนี่ยนัด2นะไปอย่างนี้เบรก ยิง เนี่ยมันจะได้อีกหนึ่งทีนะครับจะได้อีกหนึ่งที นี่คือ combo เต็มแต่ว่า อย่างที่บอกไม่จำเป็นอย่าทำก็ได้นะครับผมอี combo เนี่ย เพราะว่ามันอยู่ที่ว่าศัตรูจะอยู่ 1-1 กับเราไหมถ้าอยู่ 1-1 กับเราก็ได้แหละแต่ถ้าไม่อยู่ 1-1 ก็ รีบจัดการดีกว่า รีบไปเลยนะครับผมไม่ต้องมา combo โอเคก็ประมาณนี้แหละ เราจะใช้ตัวนี้ไปสู้กับหุ่นใหม่ถ้าเจอนะครับผมถ้าเจอ แล้วก็ใส่ขาเยอะใส่เลือดเยอะแค่นั้นก็พอนะครับผมไม่ต้องใส่ดาบเน้นถึกดีกว่าเพราะว่าตัวนี้มันบางขาหักง่ายด้วยตัวก็เปราะขาก็หักง่ายสำหรับใครที่มีเกมนี้แล้วก็รู้จักจิม Light Arm หรือว่าจีไล Light Arm พวกตระกูล Light Arm เนี่ยตระกูล Light Arm มันเปราะครับผมไอตัวนี้ก็เหมือนกันเว้ย Gundam Mark Five เนี่ยเหมือนตระกูล Light Arm แต่ว่าเป็น cost สูงเท่านั้นเอง ก็โอเค เดี๋ยวเราไปลุยของจริงกันเลยแล้วกันตัวนี้เล่นง่ายครับผมแต่ว่ามันตายง่าย <laughs> นั่นเองเล่นง่ายแต่ก็ตายง่าย ในทีมเรามีหุ่นใหม่ตัวหนึ่งนะครับผมก็คือ Qubeley Mass Product นั่นเอง ก็ของพี่ได้มันแล้วนะครับผม <laughs> แต่ว่าอย่างที่บอกอะว่าหุ่นใหม่เนี่ยถ้าเอามาเล่นเนี่ยมันจะเจอคนที่เล่นหุ่นดักครับผมถ้าเกิดว่าเอาไปอัดคลิปเลยเนี่ยมันจะลำบากมาก โดยเฉพาะตอนลง raid ของพี่ยังเอาไปดักเลยเนี่ยเอา Mark Five ที่ไม่มีจุดยืนแต่ก่อนตอนนี้ Mark Five มีจุดยืนนะครับผม <laughs> ไอหุ่นใหม่เนี่ยเอามาให้ Mark Five รูดชัดๆเลย ยิ่งอยู่ในมือคนที่เล่นได้แล้วนี่ยิ่งร้ายกาจเข้าไปใหญ่ Mark Five คนเล่นเป็นมันไม่ค่อยเยอะ รวมไปถึงไอ้ดีเจชาด้วยของโคตรดีแต่คนเล่นเป็นไม่ค่อยเยอะ แหม เราเน้นเซตถึกนะครับผมไม่เน้นเซต damage นะ damage กูแรงอยู่แล้วเอาเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า <laughs> คือนึกว่ามันเป็นหุ่นเหลืองเว้ยโอ้ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรวะ นั่นแหละขอบคุณมากที่จะชักดาบขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> อาชิบหาย3ตัวอยู่ทางนี้หมดเลยเอาแล้วเพื่อนเราแตกแล้วเหรอวะเนี่ย หุ่นแดงฝ่ายนั้นคืออะไรวะทำไมหุ่นเหลืองเราแตกง่ายจัง โอ้หุ่นเหลืองฝ่ายนั้นเป็น C1 เว้ยโอ้ยลำบากละ คิดว่าจะเจอหุ่นเหลืองใหม่คิดว่าจะเจอคิวแมส ฝ่ายเรามีคิวแมสแล้วแตกง่ายมากคิวแมสมันดีแค่ทำ damage นะครับผมแต่ว่า ทำ damage แบบก่อกวนนะไม่ใช่ทำ damage แบบหนักหน่วงเหมือนพวกแฟสหรือ C1 อย่างเงี้ย ก็คือคิวเวเล่อะคิวเวเล่ใหม่ไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่มันก็ดีอ่ะมันก็ดีอยู่แต่ว่ามันดีเฉพาะตอนที่มันอยู่กับเพื่อนใช่ไหมนี่วะ จัดว่าดีอยู่ในระดับพวกไอ้นี่มั้งฟูเฮีย ไม่ได้เก่งระดับเทพแบบพวกแฟสหรือว่า C1 เงี้ย <laughs> แหม แต่ฝ่ายนั้น C1 เลยนะลำบากแล้วกู ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หุ่นเหลืองอะไรก็ได้เล่นได้หมดแหละ <laughs> ขอให้เข้าได้ก็พอ ประเด็นคือเราจะเข้าได้หรือเปล่าเหอะ กลัวหุ่นฟ้าแม่งมาขวางเนี่ย ดีเจชาอุ้ยทำดี <laughs> ดีเจชาคนเล่นเป็นก็น้อย อ้อ โอ้ยชิบหายเอ้ยพิกซี่ เฮ้ยเดี๋ยวหุ่นแดงฝ่ายนั้นเป็นพิกซี่เฮ้ยแล้วไอ้คิวเวเล่กูนี่ไปแพ้พิกซี่เหรอวะเนี่ย มึงบ้าไปแล้วมึงไปแพ้หุ่นโลเอ็นเนี่ยนะ อ่ะเก็บงานโอเค โอ้ตายแล้ว โอ้ คิวเวเล่ mass product ไปแพ้พิกซี่เนี่ยนะ อ้าวชิบหายเสือก <laughs> อย่าเสือกได้ปะ แหม เนี่ยใส่ขาเวล4บวกเวล2นี่อยู่ได้ ใส่เซตถึกด้วยใส่เลือดใส่กันอยู่ได้นะครับผมอยู่ได้ถ้าเกิดไม่ใส่พวกนี้เนี่ยตายตั้งแต่ 2-3 วิแรกแล้ว <laughs> มาไฟบางกระตาย ซีวันตรงนั้นซีวัน ขาหักด้วยนะนั่นน่ะ ขาจะหักแล้วนี่หว่าปิ่มๆแล้ว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวทิตตันมึงทำหาอะไรของมึง โอ้ ต้องมาช่วยทิตตันเหรอเนี่ยทิตตันไม่เป็นนี่หว่าทีมเราทิตตันไม่เป็น เอ้ย มันฟันก่อนเราแล้วก็ฟันล้มด้วย ของเราเมลีเวล3ก็จริงอ่ะแต่มันฟันก่อนอ่ะ <laughs> แต่มึงเอากูไม่ตายมึงเอากูไม่ตายไงประเด็น มึงพลาดแล้ว เนี่ยเราอยู่ยาวไงเราอยู่ยาวถ้าเอากูไม่ตายมึงพลาดแล้วเลย โอ้นึกเอาแล้วกันพิกซี่ชนะคิวเบเล่แมสอ่ะอย่างว่าคิวเบเล่แมสสู้ไม่ได้หรอกของมันดีก็จริงแต่ว่าดีแบบกึ่งกึ่งครึ่งครึ่งกลางๆ <laughs> แหมไม่ระดับเทพอะไรเงี้ย เอาตรงๆพี่คิดว่าคิวเบเล่แมสโปรดักเนี่ยน่าจะอยู่ในคอร์ส600ได้ซ้ำแต่ว่ามาเนี่ยดันเป็น650อ่ะมันสูงไปมันเหมือนพวกฟูเฮียฟูเฮียก็ควรจะเป็นแค่600ดันเป็น650เหมือนกัน สูงเกินคอร์ส ใช่ไหมทำ damage ก่อกวนแบบพวกไอแซคนะ พิกซี่สวัสดีเพื่อน <laughs> ชิ่งเลย <laughs> มันรู้มันสู้เราไม่ได้ไงมันสู้เหลืองได้อะมันสู้เราไม่ได้ ทิตตันเนี่ยแม่งเกะกะว่ะ ตอนนี้คิดแล้วทิตตันทีมเราแม่งไม่เป็นแน่ๆแค่ C1 ขาจะหักนี่แม่งยังต้องเคาน์เตอร์สู้กับ C1 เลย beam rifle มึงอยู่ไหนเพื่อน มึงไม่พก beam มาเหรอ ลำบากต้องมาแบก มาแบกทิตตันเนี่ย ทิตตันดีออก <laughs> เล่นทิตตันไม่เป็นนี่หว่าไอเวน ยิง เอาแล้วจ้าเหลืองอยู่คนเดียวจ้าเสร็จสิมึง ตายแน่ <laughs> อย่าให้เข้าได้ โอเค ถึงเราจะไม่ได้รุ่นหุ่นใหม่อย่างน้อยเราก็ได้รุ่นหุ่นเก่าเว้ย ขาไม่แตกเลยชีวิตดีดี
まだまだ。味方が敵のモビルスーツを、味方がやられたよ。
<laughs> โอ้ย นัด2ตันนั่นแหละบอกแล้วสเต็ปเรา น่ะทิตตันแม่งโอ้ยกะอีแค่เทลไรเดอร์ทิตตันก็หยุดไม่ได้อะ บ้าแล้วพี่ว่าใช่แน่ๆทิตตันเราแม่งไม่เป็น ชิบหายโดนลุม <laughs> ดักควายคิวไปเล่ได้คนหนึ่ง <laughs> โอเคตาย ถ้าซ้ำเราไม่ตายนะกูได้อีกศพหนึ่งแน่เลย <laughs> ลงไปวางระเบิดนี่หว่า2คนเลย โอเคเพื่อนเราเบอร์4เข้าไปกันละ เบอร์4เป็นหุ่นเหลืองเราเนาะหุ่นเหลืองมึงทำหน้าที่ไม่ได้เลยนะ <laughs> จะเห็นว่าศัตรูแม่งเข้าง่ายมากอ่ะ หุ่นฟ้าหลุดรอดตลอดเลยหุ่นเหลืองที่ดีต้องสกัดศัตรูได้แล้วก็สู้ฟ้าได้ด้วยดิวะ ต้องชนะพิกซี่ได้ด้วยดิ ไม่ไปแพ้พิกซี่ได้ไง ผมพี่จับมาแล้วนะครับผมตัวของ คิวแมสเนี่ย มันสกัด resist ได้ด้วยนะเฮ้ยถ้ามึงเลือกอาวุธถูกอะ แหม เก็บเอานั่นแหละ แต้มซับขึ้นอีกแล้ว ฆ่าก็ฆ่าเองซับก็ซับเองกูไม่ทำอะไรบ้างวะเนี่ยฮะ <laughs> เริ่มอยากรู้แล้ว ส่วนทิตตันเราไม่โคตรแนวหลังเลยเราเห็นในแผนที่ไหมครับผมไอ้คนที่อยู่หลังสุดอะทิตตันเนยบ้าทิตตันหุ่นบวก และสกัดไอ้นี่ได้ด้วยเนี่ย โอเค ซับอีกแล้ว ไอ้บ้าเล่นทิตตันไม่เป็น เก็บแล้วซับกูขึ้นอีกแล้วอะไรนักหนาวะเนี่ยโอ้คนแบกทีมชัดๆเลยนี่หว่า
作戦残り時間1分。油断しないでね。
ทิตตันน่ะมันฆ่าพิกซี่กับสู้เพลได้เว้ยถ้าสู้แบบยืดเยื้อ ล็อกได้บุกแล้วโว้ยสายแทงสายแทงเอ้ย เรียบร้อยโอ้โหแม่งคนเปิดเลยนี่หว่า กูคือผู้บุกเบิกของแท้เลยเนี่ย เราต้องเปิดแต่ถึงจะมีคนตามอ่ะโอ้ พิกซี่พิกซี่พิกซี่เอาพิกซี่ก่อน นั่นไงเอาอีกแล้ว เหลืองเราโดนอีกแล้ว อย่างนั้นมันก็เคาน์เตอร์ได้วะ ไม่เป็นไร แล้วทิตตันนะทิตตันก็อยู่คนเดียว โอ้ เราได้เข้าเหลืองแค่ครั้งเดียวเองนี่หว่าเฮ้ย2 ครั้ง2 ครั้งที่เหลือเราแม่งเข้าได้ทุกตัวเลย <laughs> มาร์คไฟอยู่ได้ครับมาร์คไฟมีจุดยืนแล้วมันมีจุดยืนก็ต่อเมื่อคนเล่นเป็นโอ้โห แต้มเดียวไออินดีวินะครับผมคือแต้มแบบแต้มส่วนบุคคลนะแต้มส่วนบุคคลเราได้สูงเลยแต้มซับก็สูง damage ก็สูงแต่แต้มเดินไปเดินมาอันสุดท้ายเนี่ยคือเดินไปเดินมามากที่สุดนะครับผม ไอ้นั่นได้ไปไอ้ทิตันได้ไปก็แง่มึงไม่ได้ทำหาเหวอะไรนี่หว่ามึงเดินอยู่แนวหลังแล้วยิงไอ้เวน <laughs> ควรดีใจไหมเนี่ยฮะกูแบกอยู่คนเดียวเลยอะไรนักหนาวะเนี่ยที่หนึ่งด้วย <laughs> แง่ไอ้ดูที่คือทางซ้ายนะฮะซ้ายบนสุดอะที่หนึ่ง กูไม่แปลกใจเลยครับ ก็ลองใช้เซตนี้ดูแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Take on the moving skies, I found the only way. I've gotta be blazing flash, be greater and you'll come away.
Yeah. So pass the beat, got the voice to fly.